ไปดูเรื่องนี้กันนะคะ วันนี้เนี่ยไทยโพสต์จะพาดหัวได้มันมากทำแม่ง จิรายุไร่ผลงาน6 เดือนกระทรวงอุดสุดปังทำแม่ง
เออ เออทำไมมาเชียร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จิรายุแกไม่ได้โฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมนะ
อ่า
ฉันต่างหาก <laughs> โฆษก ฉันสัมภาษณ์ทั้งรัฐมนตรีทั้งผู้ช่วยรัฐมนตรีเลยคือวันนี้จิรายุห่วงทรัพย์บอกว่า6 เดือนที่ผ่านมาของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยปังมากสุดปังเลยภายใต้นโยบายของแพทองธารไงที่จะให้ยกระดับภาคอุตสาหกรรมไทยควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพประชาชนและสิ่งแวดล้อมยั่งยืน
อืม
คือนี่ไปเอาของขิงมาเลย
เฮ้ย คุณไม่พูดถึงรัฐมนตรีเขาเลยเนี่ย
ไปเอาของขิงมาเลยนะบอกว่าแพทองธารมอบนโยบายขิงว่าอย่างนี้แต่ขิงให้สัมภาษณ์เราคือขิงบอกขิงคิดอย่างนี้ว่าจะต้องอุตสาหกรรมนั้นต้องควบคู่ไปกับคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
เออ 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 อืม
เนี่ยนะโอสุดซอยไปดูนะไปฟังโอไปฟังชีวิตโอนะและการทำงานของโอนะมันมากคนบางกะปิพลาดแล้วเนี่ยนี่คือโอให้สัมภาษณ์เราดีมากเลยเข้าไปดูนะคะในแนวหน้าทอล์กนะแล้วแกก็อธิบายเรื่องกระทรวงอุตสาหกรรมที่แกเอางานอะเอางานของพี่ขิงเนี่ยเอามาแถลงภายใต้ผลงานของแพทองธาร
เออ เออ ไม่พูดในข่าวไม่พูดชื่อเอกนัฏพร้อมพันธ์
แม้แต่คำเดียว
แม้แต่คำเดียวนะพูดถึงชื่อสุดซอยนะว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ
เนี่ย เขารายงานผลงานกระทรวงอุตสาหกรรมนะภายใต้นโยบายของแพทองธารนะ6 เดือนที่ผ่านมา การลดอ้อยเผาต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เหลือเพียง 14.8 ก็ขิงให้สัมภาษณ์ฉันน่ะ
อืม
แกไปลุยอ่ะแกไปลุยกับโรงงานน้ำตาลน่ะ
อืม
ฉันยังถามขิงฉันถามโอนี่แหละฉันก็ถามว่าเธอไม่กลัวเหรอไปลุยโรงงานน้ำตาลเพราะโรงงานน้ำตาลคือทุนการเมือง
อืม
ถูกไหม
ใช่
ทุนการเมืองอ่ะ
ทุกยุคทุกสมัย
ยุคทุกสมัยให้ทุกพรรครักทุกคน
อืม
มันเลยไม่มีใครมาช่วยเราเรื่อง PM 2.5 เพราะเรามีนักการเมืองชั่วไง
อืม
พอวันนี้ขิงบอกขิงไม่กลัว
อ่า
อย่าลืมนะโรงงานน้ำตาลกับโรงงานแม่โขงใครใหญ่กว่ากัน
เออนะ
ขิงบอกขิงไม่กลัวขิงกลัวอย่างเดียวว่าเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแล้วไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนเรื่อง PM 2.5 ได้อันนี้เป็นผลงานของเอกนัฏพร้อมพันธ์นะ แกเอาไปเป็นผลงานของแพทองธารเฉยเลยว่าจากการที่ให้บังคับให้รับซื้ออ้อยที่ไม่เผา
อ่า
สองจากชื่อเฉพาะกิจชุดสุดซอยไปดำเนินการปราบเรื่องสายไฟเหล็กยางเพราะผู้ทำผิดโน่นนั่นนี่โน่นอันนั้นชุดสุดซอยก็คือเอกนัฏเป็นคนตั้งแต่นี่ให้เป็นผลงานแพทองธาร
อ่า
3ทัฟฟี่ฟองดูอันนี้ทัฟฟี่ฟองดูมันมานานแล้วจ้า4ขนย้ายอลูมิเนียมมดรอสในระยองอันนี้ก็ผลงานของทีมสุดซอยโอสุดซอยไปค่ะนี่ค่ะโอที่ใส่หมวกน้ำเงินเนี่ยค่ะ3ซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้านแฟชั่นและอาหารอันนี้ของเธอ อันนี้ของเธอหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทย เพื่อช่วยวิสาหกิจในชุมชน แล้วก็บอกว่ารัฐบาลแพทองธารเดินหน้ายุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมในหลายมิติ ยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรม ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ส่งเสริมนวัตกรรมจากทุนวัฒนธรรมไทย ดูแลสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืน ผ่านอุตสาหกรรมของไทยสู่อนาคต ทั้งหมดเนี่ยคือนโยบายของเอกนัฏหมดเลย
คุณจิรายุถามแบบนี้ ต่อให้แพทองธารให้นโยบายมาแล้วรัฐมนตรีชื่อสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย มันจะมีสุดซอยไหม
เออ ใช่
มันจะมีไปจับโรงงานเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานไหมไอโรงงานอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญมันจะเกิดขึ้นไหม ผมว่าคุณจิรายุเนี่ยก็เป็นสื่อมาก่อนนะคืออย่างน้อยๆสุดเอาแหละจะอวยนายกก็เข้าใจได้อยู่เราอยู่พรรคเดียวกับนายกกันนะ
อืม ก็อายหน่อยเนาะก็อายหน่อยนะ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันต้องพูดถึงว่าเนี่ย รัฐมนตรีเขาทำอะไรด้วย ให้เครดิตคนทำงานเขาด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่าตีกิน
ต้องอายเออ ไม่ได้ไม่พูดถึงคำว่าเอกนัฏเลยแม้แต่คำเดียว
นะ เขาเรียกว่าเบ่งหน้าแดงแรงไม่ออก
อะไรนะ
เบ่งหน้าแดงแรงไม่ออกเนี่ยโอ้ปรากฏว่าไอ้ซุปยกอยู่คนเดียวกองก็โอ้ทำท่าอยู่แบบเนี้ย
อ๋อ เข้าใจ
ก็ยกโต๊ะกันเอายกโต๊ะยกโต๊ะเจก็โอ้โหทำหน้าแดงกับพี่ปองนะว่าเอ้ยเจมึงออกแรงเยอะที่ไหนได้ไอ้ซุปยกอยู่คนเดียว
เบ่งหน้าแดงแรงไม่ออก คือตลกที่สุดก็คือว่าไปเอาผลงานคนอื่นเขามาเคลมเฉยเลยอ่ะ และไอ้เราก็เพิ่งสัมภาษณ์เอกนัฏพร้อมพันธ์เราเพิ่งสัมภาษณ์โอสุดซอยไปไงแล้วเราก็เจาะเรื่องประเด็นนี้แหละอุตสาหกรรมคือขยะใต้พรมซึ่งมันทำลายวงการอุตสาหกรรมของประเทศไทยคืออุตสาหกรรมศูนย์เหรียญมันทำลายอุตสาหกรรมของประเทศเรามันทำลายคุณภาพชีวิตของเรามันทำเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อม
อืม
คือมากอบโกยผลประโยชน์ของบ้านเราแล้วเอาเงินไปเข้ากระเป๋าตัวเองจากในทุนจีนเทา อินเดียเทารัสเซียเทาไทยเทา เราเพิ่งคือถ้าเราไม่ได้เพิ่งไปคุยนะเราอ่านข่าวอย่างเดียวเนี่ยเราก็ยังเถียงเธอเลยจิรายุแต่เราเพิ่งไปคุยมาเมื่อไม่นานนี้เองเราขอเถียงค่ะท่านผู้ชมคะทั้งหมดเลยที่จิรายุแถลงข่าวมานั้นเนี่ยผลงานเอกนัฏพร้อมพันธ์และทีมสุดซอยของเขาค่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่แพทองธารค่ะ โปรดจงรู้ จะให้ฉันร้องเพลงไหมโปรดจงรู้ โอ้ฉันก็แบบตายละไม่น่าเชื่อจะเจอคนแบบนี้
ตอนแรกเห็นพาดหัวข่าวยังไม่ได้อ่านเนื้อนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเขามาเชียร์เอกนัฏวะอะไรเงี้ย
ทำแม่ง
ที่ไหนได้มาดูไม่มีชื่อเอกนัฏสักบรรทัดสักคำหนึ่งเลย
ไทยโพสเลยเขียนว่าทำแม่งทำแม่ง แปลกนะขโมยผลงานเขานะเธอเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ยังไงไปขโมยผลงานของกระทรวงคนอื่นเขาซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มาเป็นของนายกอ่ะเธองงไปแล้วหรือเปล่า เธองงไปแล้วหรือเปล่าเอาละเคลมหน้าด้านๆเลยซอฟต์พาวเวอร์ก็ยังมาโชว์ ข้าราชการเทา